Nordic Talks Podcast.
สวัสดีค่ะ ครูจอ
สวัสดีค่ะ
ย
สวัสดีค่ะคุณชุน
วันนี้ค่ะ <chuckles> มีคำถามยอดฮิตค่ะ มาแล้วค่ะ Skattemelding
ใช่ไหมคะ
อืม
อืม ตื่นเต้นไหม?
อยากรู้มาก ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นนี่คู คือกลัวเสีย <laughs>
<laughs>
Skattemelding เนี่ย จริง ๆ แล้วเขาจะมา เขาจะส่งมาหาเราเมื่อไหร่คะ?
จริง ๆ แล้วจะมาประมาณต้นเดือนมีนาคมเนี่ยนะคะ ตามที่เข้าไปอ่านใน ในเว็บไซต์ของ Skatteetaten เนี่ย เขาก็บอกว่าประมาณวันที่ สิบสาม
ก็ใกล้แล้วเนาะ
แล้วก็ ใช่ แล้วก็เขาสัญญาว่าทุกคนเนี่ยจะได้ Skattemelding ของตัวเอง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะคะ ให้เรา ให้เรามาตรวจสอบให้เราเนี่ย คือจะออกมาคนสุดท้ายที่ได้เนี่ยจะต้องได้ก่อน Påskeferie นะคะ ก็คือเขาสัญญาว่าช้าสุดเนี่ยน่าจะเป็นวันที่
อืม
สี่ เมษายน
โอเค
ค่ะ แล้วก็จำไว้ว่ากำหนดส่งวันที่ สามสิบ นะคะ มีเวลาประมาณ
อ๋อ
หนึ่ง เดือน สามสิบเมษายน
มีเวลาหนึ่ง เดือนในการกรอกรายละเอียด
ในการกรอก ในการเปลี่ยนแปลง ในการเช็กข้อมูล อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแนะนำว่า
อ้อ
ทุกคนควรที่จะเปิด Skattemelding ของตัวเอง แล้วก็เช็กข้อมูลนะคะ มันอาจจะมีบาง บางส่วนที่แบบว่าอาจ บางเรื่องอาจจะเป็น ร เป็นเรื่องที่ซับซ้อน อะไรอย่างเงี้ย ที่เราไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วข้อมูลที่ส่งมาจาก จากสถาบันของรัฐบาลเนี่ย อย่างพวกธนาคาร สถาบันที่เชื่อถือ อะไรอย่างเงี้ย ที่นายจ้างที่อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันก็จะจะถูกต้องอะค่ะ
อืม
มันเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง
อืม
แต่สิ่งที่เราควรจะ เราก็ควรจะเช็กอะว่ามัน ว่ามันถูกต้องไหม อะไรอย่างเงี้ย ควรคือทุกคนน่าจะได้
ค่ะ <chuckles>
คุณชุนน่าจะได้ Årsoppgave แล้วใช่ไหมคะ?
Årsoppgave ได้มาแล้วค่ะ
น่าจะได้จากธนาคารแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย พวก ถ้าเราถ้าเรามี
ใช่ค่ะ
มี มีเงินกู้ซื้อบ้าน Rente ก็น่าจะออกแล้วใช่ไหม แล้วก็
ค่ะ
Lønns- og trekkoppgave หรือเรา ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไร Sammenstilling oppgave ก็คือเงินเดือนของเราอะที่นายจ้างที่ทั้งสิบสอง
อืม
เดือน รวมทั้งเงิน Holiday ด้วย แล้วก็ภาษีที่นายจ้างหักไปน่าจะออกแล้วใช่ไหม ทุกคนน่าจะได้แล้ว
ค่ะได้แล้วๆ
น่าจะได้ตั้งแต่เดือนมกราแล้วนะคะ
ตื่นเต้นรอ Skattemelding ค่ะ แล้วก็ถ้าได้เงินคืนล่ะคะ มันจะ มันจะขึ้น <chuckles> เราจะได้เงินเมื่อไหร่? อา
เราจะได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตมากทุกปีเลย ก็จะ จะมีคนถาม
อยากได้เร็ว ๆ ไง อยากได้เร็ว
เฉพาะใช่ไหม
ๆ <chuckles>
เฉพาะคนไทย แล้วก็โดยเฉพาะว่าถ้าเราจะได้คืน ใช่ไหมคะ จริง ๆ แล้วเนี่ย ตอนเนี้ยได้คืนเร็วมาก สมัยก่อนรอนานนะ สมัยก่อนรอหลายเดือน
อืม
ตอนเนี้ยเร็วมาก ก็คือว่าพอเราตรวจเสร็จแล้วนะคะ แนะนำว่าถ้าเราไม่ได้แก้ไขอะไรเลย ก็ให้เรากดส่งไปว่าเราได้ตรวจแล้ว
อ๋อ
ก็คือบางคนแบบว่ารอไว้อย่างงั้น ใช่ไหมคะ ตอนนี้รัฐบาลเขาก็ยัง
ใช่ๆ
ยังรออยู่ เพราะว่ามันกำหนดส่งวันที่ สามสิบ ไง แต่ถ้าเราเช็กแล้วว่าทุกอย่างมันโอเค
อืม อ้อ
กดส่งไปได้เลย อันเนี้ยเราจะได้เงินเร็วมากซึ่งหลังจากที่เรากดส่งไปเนี่ย
โอเคเลยค่ะ
เรารอประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ อย่างเร็วบางคนเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง วันได้แล้ว
เมื่อก่อนเราก็รอค่ะ
เงินเข้า
รอให้มันครบ หนึ่ง เดือน <chuckles>
คือ คือไม่จำเป็นว่าต้องรอให้ถึงวันที่
อืม
สามสิบ เมษายนถึงจะกดส่งนะคะ
อืม
ก็คือถ้าคุณตรวจสอบทุกอย่างโอเคแล้วกดส่งไปเลย
ค่ะ
คุณจะได้เงินเร็ว
อืม
เพราะการที่คุณกดส่งมันคือคุณได้
แล้ว
godkjent ไง ว่าคุณได้ตรวจสอบได้อะไรแล้วไง
อืม เนาะ ก็ดีเหมือนกันเนาะ คือตรวจสอบเร็ว กรอกเร็วเท่าไร ส่งไปเร็ว เราก็จะได้เงินเร็ว โอ้ ดีเหมือนกัน
ใช่ อันนี้ อันนี้ต้องเตือนอีกอย่างหนึ่งนะคะว่า
ไม่ต้องรอหนึ่งเดือน <chuckles>
เอ่อ คือตอนเนี้ยเขาก็จะมีการแจ้งเตือนไปทางอีเมล แล้วก็ เอส เอ็ม เอส นะคะว่า
อืม
ส ว่า Skattemelding เนี่ย ส ของคุณน่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ให้เราอะเข้าไป
อืม
log in เข้าไปที่หน้าของ Skatteetaten นะคะ
อืม
skatteetaten dot no แล้วก็คลิกไปที่ Min side ให้เข้าไปดูตรงนั้นนะคะ อืม
โอเคค่ะไม่ใช่ว่ามีลิงก์มานะคะ
มันอาจจะมี อะไรนะคะ
ไม่ได้มีลิงก์มาบอกนะว่าให้กดตาม
ไม่มีลิงก์ไม่
นะ
มีแค่ แค่ แค่ส่งข้อความมาบอกว่ามันเสร็จแล้ว เออ ให้คุณเข้าไปเช็กได้ แต่ไม่ได้บอกว่าคุณได้คืน
อืม ๆๆ
หนึ่งหมื่น ให้คุณกดที่ลิงก์นี้เพื่อที่จะเข้าไปเคลมเงิน ไปกรอกข้อมูลส่วนตัวธนาคาร อะไรอย่างเงี้ย บัตรเครดิต อันนี้ไม่มีนะคะ อันนี้
สแกมเมอร์
คอน
ระวังด้วยนะคะ ระวัง <chuckles>
ใช่ ใช่ค่ะ
สแกมเมอร์ แล้วถ้าเราต้องจ่ายคืนล่ะคะ ก็
ถ้า ถ้าเราต้องจ่ายคืน ใช่ไหมคะ ก็จะมี จริง ๆ ถ้าเรารออะจะมี Faktura มาเก็บ หรือบางคนถ้าเป็น บางคนก็จะได้เป็น e-Faktura ก็คือจะขึ้นมาที่ Vipps หรือขึ้นธนาคารเลยว่าคุณจะต้องจ่ายเท่าไร
อ๋อเหรอ
ใช่ไหมคะ มันมีระบบใหม่เหมือนกัน เพราะว่า
เราต้องรอให้ได้
ยัง
Faktura ก่อนไหม หรือยังไงคะ?
อือ จริง ๆ เราไม่จำเป็นต้องรอ ถ้าเรารอ รอให้ Skatteetaten ส่ง Faktura เนี่ยไปให้เราเนี่ย จะ ส รู้สึกวันที่ ยี่สิบ นะ ยี่สิบ สิงหา อันนั้นเราจะโดน เขาจะคิด Rente นะคะ
โอ้โฮ
ใช่ เราต้องจ่าย Rente ถ้าเรา ถ้าเรา ถ้า แต่ถ้าเราไม่อยากจ่าย Rente ให้เราจ่ายก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
อืม Rente นี่เยอะไหมคะ ถ้าเราต้องจ่าย Rente?
ก็รู้สึกว่า เรตของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย สามจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเยอะไหม
อืม
จริง ๆ ก็ไม่ได้เยอะ แต่ว่าถ้าคุณโดน Restskatt น สมมุติว่าคุณโดน Restskatt เยอะ อย่างเงี้ย มันขึ้นอยู่กับจำนวนว่าคุณจะต้องจ่ายคืนเท่าไร คิดง่าย ๆ สมมุติว่าคุณชุน ใช่ไหม ได้ Restskatt หรือ Baksmell ที่ต้องจ่ายคืนเนี่ย คือจ่ายภาษีน้อยไปของปีที่แล้ว เขาคำนวณบวกลบคูณหารมาแล้วเนี่ย ต้องจ่ายคืน หนึ่งหมื่น คุณชุนคิดว่าคุณชุนจะต้องเสีย Rente เท่าไร?
อุ๊ย ก็บวกไป สามจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใช่ แต่ว่าเขาคิดยังไงรู้ไหมคะ เขาคิด Rente ย้อนหลังตั้งแต่วันที่
ยังไง <chuckles>
หนึ่ง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่
อืม
จนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพัน ยี่สิบห้า ครูจอยไปคำนวณคร่าวๆมาแล้วนะคะ
อืม
เป็นจำนวนวันทั้งหมด หนึ่ง ปีกับ ห้าสิบเอ็ด วันนะเราลองคิดง่ายๆ หนึ่ง ปีใช่ไหมคะ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี rente ก็เท่าไหร่คะ ถ้าเราถ้ายอดเรา หนึ่งหมื่น ก็คือ สามร้อยห้าสิบเอ็ด โครนใช่ไหมคะ
อืม
บวกกับ ห้าสิบเอ็ด วัน ก็จะเป็นอีก สี่สิบเก้า โครน สามร้อยห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
บวก สี่สิบเก้า ก็เป็น สี่ร้อย โครน หมายความว่าถ้าคุณน่ะโดน restskatt หนึ่งหมื่น โครน คุณจะโดนเสีย rente เพิ่มอีก สี่ร้อย โครน แทนที่คุณจะเสีย
อืม
หนึ่งหมื่น คุณก็ต้องเสีย หนึ่งหมื่นสี่ร้อย โครน อืม
อืม แต่อันนี้มันมีเคล็ดลับไหมคะว่า เรา เราไม่อยากโดน Restskatt น่ะ ไม่ ไม่อยากแบบ โอ้โฮ ต้องมาจ่ายแบบใจตุ้ม ๆ ต่อม ๆ อะค่ะ มีเคล็ดลับอะไรที่เราจะ จะเช็ก จะตรวจสอบก่อนไหม?
จริงๆ จริงๆ เคล็ดลับมันเยอะมากเลยนะคะ ก็คือ คุณก็ต้องตรวจสอบ เหมือนที่เราคุยกันจากคอร์สที่แล้วใช่ไหมคะ ที่มีนักเรียนมาเรียนก็คือว่าให้เราตรวจสอบ skattekort ของเรา
อืม
ของปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ถ้าเราไม่อยากที่จะเสียภาษีคืนปีหน้าใช่ไหมคะ ก็คือให้เราดูว่ารายรับของเราถูกต้องไหม เงินเดือนเราถูกต้องไหม ที่เขาเขียนใน skattekort เนี่ย เขาจะเป็นการคำนวณคร่าวๆ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็คือจะคิดจากอะไรใช่ไหมคะ ก็คือดูจากฐานเงินเดือนของเราปีที่แล้ว เราก็อาจจะบวกเพิ่มอีก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณประมาณ
อืม
สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนั้นเป็นเงินเดือน จริงๆมัน based on เงินเดือนของเราจากปีก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณรู้ว่าเงินเดือนของคุณเนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหม ก็คิดง่ายๆ สมมติว่าเราได้เงินเดือนขึ้น สมมติที่ทำงานปรับเงินเดือนขึ้นให้เราเดือนละ ตอนนี้เป็น ห้าหมื่น ละ จากปีที่แล้วสี่หมื่นห้าพัน
อืม
เราก็คิดง่ายๆเลย เอา ห้าหมื่น คูณ สิบสอง แสดงว่า årslønn ของเราเป็น หกแสน เราจะได้จ่ายภาษีได้ถูกต้อง ไม่ได้จ่ายน้อยเกินไป หรือจ่ายเยอะเกินไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอีกกรณีหนึ่ง
อืม
ซึ่งก็เป็นที่นิยมเหมือนกัน อย่างที่ทำงานครูจอยก็เหมือนกัน แบบเพื่อนทำงานบางคนเขาก็กลัวนะ คน Norsk เนี่ยกลัวว่าจะต้องเสียภาษีคืน แล้วบางคนก็อาจจะแบบเดี๋ยวเผื่อโดน
อืม
restskatt เยอะ แล้วแบบเดือนนั้นมันช็อต มีค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วไม่มีเงินสำรองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ไหมคะ
อืม
ก็ให้ไปบอกนายจ้างว่าเธอช่วยหักเพิ่มไปอีกเดือนละห้าร้อยได้ไหม หรือเดือนละพันทุกเดือน ถ้าเราหักเพิ่มเดือนละพันทุกเดือนจาก
อืม
จาก skattekort นะที่หักไปแล้วนะ เราขอหักเพิ่มอีกเดือนละพันเนี่ย สิบสอง เดือนก็จะเป็น หมื่นสองพัน เราก็ได้จ่ายล่วงหน้าเผื่อไว้ หมื่นสองพัน แต่ตรงเนี้ย
อืม
ก็คือเราก็จะได้ rente เหมือนกัน ถ้าเราจ่ายไปเกินไง แล้วก็คิดบวกลบมา
อืมโอเค
เราก็จะได้ rente สามจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ก็เหมือนกันเลยว่าถ้าคุณ ถ้าคุณเอาเงิน ถ้าคุณจ่ายเยอะคุณก็ได้ rente คืน ถ้าคุณจ่ายน้อยเขาก็คิด rente คุณ อืม
อืม ก็โอเคนะคะ <chuckles> เราคิดว่าเราจ่ายเยอะแล้วแบบรัฐบาลจะเอาไปหมด
หรืออีกอย่างหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ๆ ก็คือมัน มันทั้งสองทาง มันเป็น gjensidige หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คุณก็ไปดูว่า โอเค เอ่อ สมมุติว่าคุณมี fradrag มีอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไปเขียนลงไปเช็กว่า เออ มันถูกไหม อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคุณมีหนี้
อืม
หนี้ หนี้กู้บ้าน หนี้อะไรอย่างเงี้ย มันถูกไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม
เป็นคนมีหนี้ค่ะ ต้อง ตอนนี้ต้องตรวจสอบเยอะ ๆ
ใช่ ก็ ก็คือควร ควรจะเช็กคร่าว ๆ แต่จริง ๆ มันก็ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่เขาแนะนำ ก็คือให้คุณมีบัญชีสำรองไว้ ที่เราเรียกว่า Sparekonto นะคะ
อืม
คุณ ถ้าคุณไม่อยากให้หัวหน้าคุณหัก คุณไม่อยากหักเพิ่ม คุณก็โอนไปเดือนละ พัน ไปเข้า Sparekonto ของคุณไง เก็บไว้เผื่อคุณโดน
อืม
Restskatt ไอ้ตรง Sparekonto คุณก็ได้ Rente จากธนาคาร ใช่ไหมมันก็เหมือนกันไง
เฮ้ยแต่ Rente จากธนาคารก็ไม่ได้เยอะนะคะ
เอ่อ ก็ถ้าเป็น ถ้าเป็น Høy fast rentekonto ก็จะสูงหน่อยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
กว่า ๆ แต่ว่ามันก็จะมีว่าคุณจะต้องฝากไว้อย่างน้อย หก เดือน หนึ่ง ปี อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ๆ ๆ
อันนี้ อันนี้มันก็มีหลายอย่าง จริง ๆ มันก็มีวิธีของมันอะนะ ก็ลองลองดูว่าวิธีไหนเหมาะกับเรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย อืม
ค่ะ งั้นก็ควรเช็กให้ดีพวก
อืม
Fradrag อะไรพวกนี้ว่า เราจะเอามาหัก มาลดหย่อนอะไรได้หรือเปล่า ใช่ไหมคะ
ใช่ ๆ เขาจะขึ้นมาให้คร่าว
อืม
คร่าว ๆ อะ แต่พวก Fradrag เนี่ยก็คือว่า มันจะมาลดหย่อน ก็คือคุณจะจ่ายน้อยลงไง อืม
อืม แล้วถ้าในกรณีสมมุติว่าเราเจอ
ใช่ไหมล่ะ
Restskatt เก้าสิบเก้าโครน
อืม
ไม่ถึงร้อย
เก้าสิบเก้า คน คือถ้าไม่ถึง หนึ่งร้อย โครนเนี่ย ก็คือไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องจ่าย
โอเค
เออ จะไม่มี จะไม่มี Faktura มีบิล หรือมี e-Faktura จาก Skatteetaten มา มา มาเก็บ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าคุณได้คืนต่ำกว่า ร้อย สมมุติคุณ คุณได้ Skattetilskudd ได้ เก้าสิบเก้า โครน คุณก็ไม่ได้เงินเหมือนกันนะคะ
อืม แต่มันจะขึ้นว่าเป็น
อืม
Restskatt หรือว่า Tilskudd เหรอเก้า
มันจะขึ้นว่าเป็น ใช่ๆ
โอเค
ๆๆคำว่า til คำว่า Tilskudd นะ
เดี๋ยวรอไงคะ เก้าสิบเก้าก็รอแล้ว <chuckles>
Tilskudd ก็หมายถึงว่าคุณได้คืน แต่คำว่า Restskatt ก็คือคุณต้องจ่ายคืน
อืม
หรือที่คนนอร์เวย์พูดว่า
อ๋อ
Baksmell
ค่ะ
Baksmell ja อืม
บาท <unintelligible> โอ้ แล้วมีอะไรอีกไหมคะที่จริง ๆ แล้วเราควรจะ มัน มัน มันมีความสำคัญมาก ๆ เนาะตัวนี้ เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะ
อืม
สมมุติว่าเราได้ใบ
จริง
ใบนี้ออกมาแล้วเนี่ย เอ่อ Skattemelding เนี่ยออกมาแล้ว เราสามารถที่จะแก้ไขรายละเอียดข้างใน แล้วมันเป็นไปได้ไหมว่าเราจะได้เงินเพิ่มมากกว่าเดิม? <chuckles>
ได้ค่ะ ได้ ถ้า ถ้า
อืม
อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าเราสมมุติว่าบางทีเราอะต้องจ่าย ใช่ไหมคะ เขาเขียนมา
ค่ะ
Skatt เอ่อ Skatteoppgjør เนี่ย ใน Skattemelding เนี่ย
อืม
ก็คือบอกว่าคุณต้องจ่ายคืน สองพัน แต่ว่าพอคุณมาเช็กแล้ว เฮ้ย ตัว ตัว Fradrag ตัวที่ลดหย่อนภาษีของเรา อันนี้เอามาลงได้ เออ ฉันเปลี่ยนที่ทำงานนี่หว่า อะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนฉันทำงานใกล้บ้าน
อืม
ตอนนี้ฉันไปทำงานใน Oslo แต่บ้านฉันยังอยู่ที่เดิม ใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปเช็กว่าคุณสามารถที่จะมี
อืม
เอา มี Reisefradrag ก็คือการเดินทางระหว่างบ้านกับที่ทำงานเนี่ย
อืม
เอามาลดหย่อนภาษีได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีรายละเอียด
อ๋อ
ซึ่งคุณสามารถเข้าไปอ่านได้ที่ Skatteetaten หรือว่าจะมาเรียนคอร์สกับครูจอยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีสอนว่ามีการคิด มีการคำนวณยังไงว่าคุณได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า
โอ้
ใครที่เป็น Enkelmannspersonforetak อย่างเช่นที่มี เอ่อ เขาเรียก Hjemmekontor นะคะ ว่า rate มันเท่าไรที่เราสามารถมาลดหย่อนภาษีได้ แต่มันก็จะมีกฎของมันว่า คำว่า Hjemmekontor เนี่ย คือคุณจะต้องมีห้องยังไง เป็นห้องปิด ห้องนั้นก็คือเป็นห้องทำงาน ห้ามไปนอน ห้ามใช้เป็นห้องเลี้ยงลูก ห้องทำกิจกรรมอย่างอื่น อะไรอย่างเงี้ย
อืมๆโอ้
ใช่ไหมคะ ก็คือมันก็จะมี rate รู้สึกตอนนี้อยู่ที่ สองพัน กว่านะคะ ที่ ที่มาลงเป็นลดหย่อนภาษีได้
อืม
หรือว่าถ้าคุณบริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศล อย่างเงี้ย อย่างเช่น Kreftforening เอ่อสถาบันมะเร็งแห่งชาติของนอร์เวย์
ค่ะ
อย่างเงี้ย คุณก็จะได้มาลดหย่อนภาษี แต่อันเนี้ยก็คือสถาบันมะเร็งเขาจะรายงานเข้าไป Årsoppgave ส่งไปที่ Skatteetaten มันจะขึ้นที่ Skattemelding ของเรา แต่ว่ามันก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องเช็กนะคะ แต่ว่าถ้าเราบริจาคเนี่ยต่ำกว่า
อืม
ห้าร้อย เนี่ยจะไม่ได้
อ้าวเหรอคะต้องมากกว่าห้าร้อย
ต้องห้าร้อยโครนขึ้นไปต่อปี ห้าร้อย โครนขึ้นไปต่อปีถึงมันจะขึ้นที่ Skattemelding ของเรา อืม
ค่ะ แล้วพวก Fagforening อะไรพวกนี้ได้
รู้สึกว่า Fagforening นี่มันจะขึ้นอัตโนมัติ มันก็เป็นมาลดหย่อนภาษี อืม
อืม ก็โอเคเนาะ
อืม ใช่ๆ
ถือว่าคุ้มไหมคะ ถ้ามี Fagforening?
จริง ๆ มันก็คุ้ม ถ้า ถ้าเราเกิดเรื่องกับ มีปัญหากับนายจ้าง มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีมีความขัดแย้งในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่ามันก็
ค่ะ
เราก็มีทนายความ มีคนที่มีความรู้มาช่วย ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ แต่ว่าถามว่ามัน มันก็ มันก็จำเป็นไหม มันก็ ก็แล้วแต่อะเนาะ มันเป็นเรื่องส่วนบุคคล
แล้วแต่งานเนาะ
อะไรเงี้ยเออ
อืม
มันแล้วแต่อะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าคุณจอยทำงานมาก็ไม่ ไม่เคยเป็น Medlem ของ Fagforening เพราะว่ารู้สึกว่า เออ เรา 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 เราโอเค รู้สึกว่าเรา เรา เราก็ยังไม่เคย ไม่เคยเจอ ไม่มีปัญหากับนายจ้าง หรืออะไรอย่างเงี้ย เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่า
อืม
เออ ถ้ามี conflict ขึ้นมาเนี่ย มัน มัน มันก็ มันก็ มันก็ดีไง <chuckles> หรือว่าเรื่องการปรับเงินเดือน อะไรอย่างเงี้ย บางที่อะจำเป็นที่จะต้องมี Fagforening เพราะว่าการ บางคนแบบว่านายจ้างไม่ได้ปรับเงินเดือนให้ แต่ว่าบริษัทอย่างที่คุณจอยทำ อย่างเงี้ย ก็คือมันก็มี standard เลยในสัญญาว่าปีหนึ่งได้เงินเดือนขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า เออ เราก็ไม่จำเป็น อะไรอย่างเงี้ย แต่จริง ๆ มันก็ประมาณ
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ เปล่าตอนเนี้ย ที่หัก หักไปนะ มันก็ก็ไม่ได้เยอะมาก
ค่ะ
อะไรเงี้ย อืม
ก็ไม่ได้เยอะมากค่ะ คือแต่ที่บริษัทของ
อืม
ของเรามี เอ่อ <chuckles> มีหลาย Fagforening มาก ก็เลยคิดว่า เออ เอ๊ะ เป็นที่บริษัทเราที่เดียวหรือเปล่า ค่อนข้างเยอะนะคะ
ไม่หรอกมัน
คือ
ส่วนใหญ่บริษัทใหญ่ ๆ จะมี แล้วแต่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริง
อืม
ๆ ถึงแม้ว่าบริษัทเราไม่มี เราก็สามารถที่จะไป ไปไถ่เนื้อได้ไง แล้ว แล้วถ้าเราอยากจะมี
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็คือ
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับเราด้วย อะไรอย่างเงี้ย อืม
มีอะไรอย่างอื่นอีกไหมคะที่เราต้องเช็ก
อ๋อแล้วก็ ก็อย่างเช่น ถ้าเรามีลูกอยู่โรงเรียนอนุบาล อยู่ เอส เอฟ โอ อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี
อืม
เอ่อ ส มันจะมี Fradrag ใช่ไหมคะ ที่อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็จะมีแบบว่า เออ ลูก หนึ่ง คนได้เท่าไร สอง คนได้เท่าไร แต่อันเนี้ยมันจะอัตโนมัติ ก็คือมันจะเข้ามาที่ Skattemelding ถ้าสมมุติว่าคุณแต่งงานมันก็จะครึ่งหนึ่ง สมมุติคุณได้ คุณได้ส่วนลดหย่อน สอง สองพันห้า นะ เอ๊ย สองหมื่นห้า ต่อลูก หนึ่ง คน ตอนนี้เรตอยู่เท่าไร เดี๋ยวต้องเช็กก่อนว่าเขาขึ้นให้หรือยัง
อืม
สมมุติถ้าคุณ มันก็จะแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปลงที่ของพ่อ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปลงของแม่ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ถ้าสมมุติว่าคนแต่งงานล่ะคะ คือเขาแบบ เอ่อ เขาอยู่กับสามี แล้วก็กู้เงินซื้อบ้านด้วยกัน อะไรอย่างงี้ค่ะ
มันก็ตอนนี้มัน
<unintelligible>
ตา ตอนนี้ก็คือ
สนใจนะ
ใช่ มัน มันจะ มันจะแบ่ง ห้าสิบห้าสิบ เลย ถ้าเราเป็นเจ้าของ ห้าสิบ แต่มันก็จะมีบางคนที่แบบว่าเขาเป็นเจ้าของ เจ็ดสิบ หรือว่า ร้อย สมมุติว่าสามีเนี่ย Eie Eierandel ก็คือเป็นเจ้าของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภรรยาเนี่ยมีมาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใน Skattemelding เนี่ย ตอนเนี้ยเขาจะแบ่งเป็น ห้าสิบห้าสิบ ไง ก็คือถ้าคุณแต่งงาน
อืม
ตอนเนี้ยสามีกับภรรยาจะต้องไปเคลียร์กันเองว่า มันผิดนะ
<chuckles>
ฉันจะต้องดึงของคุณมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะว่าฉัน Eier เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คุณก็ต้องไปลดของคุณจาก
อ๋อ
ห้าสิบ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึง Rente ด้วยนะ อืม ก็ต้องแบ่งให้มันถูก
ค่ะ
อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าหยวน ๆ แล้ว โอเค ไม่เป็นไร ฉันเป็นเจ้า ฉัน Eier ฉันเป็นเจ้าของบ้าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เออ แต่ฉันให้เธอเอา Rente ไปลดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันขี้เกียจแก้ อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าแก้ก็ต้อง สอง คนก็ยังต้องเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมคะ
ค่ะ ก็ต้องแมตช์
อันเนี้ยมัน มันก็คือ ถ้าคุณใจดี โอเค อะ เธอเอาไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไปลดหย่อน ฉัน ฉัน ฉันได้คืน ยังไงฉันได้คืนอยู่แล้ว ก็ได้ เราก็ทำ สามารถทำได้ แต่ว่าของเราก็ต้องแก้เป็น ศูนย์ ไง เพราะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ไปอยู่ที่ภรรยาหมดแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ โอเค
อื ม ๆ
แล้วอยากจะฝากอย่างอื่นอีกไหมคะ ที่ ที่มันสำคัญมาก ๆ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเราจะมีคอร์สเนาะ <chuckles> วันที่
ใช่
สิบหก Skattemelding นะคะ เอ่อ
สิบหก
รายละเอียดยังไงคะ
หกมีนา มีนานะคะสิบหก
สิบหกมีนา ค่ะ
ใช่
คอร์สนี้เราจะรับแค่
ก็
สิบ คนถูกไหมคะ?
สิบ คนค่ะ สิบ คนเท่านั้น
โอ้
ตอนนี้ก็มี มี มีนักเรียนสมัครมาหลายคนแล้วนะคะ แต่ว่ายัง ยัง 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 ยังไม่เต็ม ยัง ยังรับได้อีกนะคะ สิบ คนอะไรเงี้ย
ค่ะเพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะ ก็คือคอร์สนี้ก็ สอง ชั่วโมง
สอง ชั่วโมงค่ะ อืม
ค่ะ สอง ชั่วโมง รายละเอียดค่อนข้างเยอะ เยอะมาก ๆ นะคะ ถ้าใครสนใจยังมีที่ว่างอยู่เนาะ เอ่อคุณจอยมีอะไรจะฝากอีกไหมคะ?
อืม จริง ๆ ก็ฝากเตือนเรื่องตอนนี้แบบว่าเนาะ พวก scammer พวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าอย่า
อืม
อย่า อย่าโดนหลอก อะไรอย่างเงี้ย บาง
ค่ะ
ก็คือถ้าใครส่งลิงก์ส่งอะไรมาเนี่ยอย่าไปเปิด ถ้าแบบว่าสงสัยอะไรให้ log in เข้าไปที่ skatteetaten dot no แล้วก็เข้าไปใน Min side ไปดูที่ Skatte Skatteme Skattemelding ของเรานะคะ
อืม ค่ะ ห้าม ห้ามกดลิงก์ที่ เอส เอ็ม เอส ห้ามกดลิงก์ใน E-post เนาะในอีเมล
ใช่ ๆ ๆ คือ คือ
Log in เข้าไปดีกว่าเพื่อความปลอด
ใช่ ๆ แล้วก็ อ้อ สำหรับอีกคนหนึ่ง สำหรับที่ถามคำถามลืม ลืมพูดถึง สำหรับคนที่โดน Restskatt เนี่ย ที่ต้องจ่ายคืน ถ้าอยากจะจ่ายก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม คือไม่อยากจะเสีย Rente ให้ดูที่ Skattemelding ของเราเนี่ย มันจะมีเลขบัญชีธนาคารของ Skatteetaten แล้วก็
อืม
KID number จำไว้ว่าตัว KID เนี่ยสำคัญ เพราะว่าตัว KID เนี่ยต้องกรอกให้ถูกต้อง เพราะว่าตัว KID เนี่ยเป็นการบอกว่าใครเป็นคนจ่าย
อื
ใช่ไหมคะ
ม
คือเราอะก็จะเป็น ทุกคนน่ะที่เป็นมนุษย์เงินเดือน หรือว่าเป็นคนที่เสียภาษีที่นอร์เวย์ เราเป็นเหมือน Kunde เป็นลูกค้าของ Skatteetaten เพราะฉะนั้นเราจะมี
ค่ะ
Kunde number ที่มันซ่อนอยู่ใน KID number อืม
อืม คือ
เพราะฉะนั้น KID เนี่ยมันจะบอกว่าเป็นใคร
ก็ดีมาก ๆเลยค่ะ
อืม
ก็ดีมาก ๆ เพราะว่าอันนี้คอร์สนี้ก็ต้องเรียนด้วย เพราะว่าปีนี้มีการกู้เงินซื้อบ้าน ซื้ออะไรหลายอย่าง <chuckles> แล้วก็
ใช่ไหมคะ
ไม่เรียนไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่ามัน มันมีหลายส่วนมาก ๆ เพราะว่าเรามีทั้ง เอ่อ Borettslag ด้วยเนาะ แล้วก็ธนาคารด้วย
เออ
เรา โอ้โฮ มัน มันปวดหัวมากเลย คือก็จะไปเรียนในรายละเอียด
แต่ Rente ของ เอ่อ Borettslag เขาก็มีนะ มันลดหย่อนภาษีได้นะ เป็น Fradrag อืม ต้องเช็กเหมือนกันนะที่มันเข้ามาว่าถูกต้องไหมใน Årsoppga Årsoppgave เขาจะ เขาต้องส่ง Årsoppgave เพราะว่าคุณจอยเคยทำบัญชีให้พวก Sameie Borettslag เนี่ย เขาก็จะ fordele ตาม Eiendel ที่เรา eie ไง อืม
ใช่ ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ
ใช่
รายละเอียดเยอะ เลยต้องไปเรียนด้วยค่ะ <chuckles>
ดี ๆ ๆก็เชิญเชิญเชิญคุณชู
ก็ขอบคุณคุณจอยมากเนาะแล้วก็ <chuckles> ก็คงต้องเจอนักเรียนที่ยากนะคะ <laughs>
ใช่ค่ะใช่
คอร์สนี้นักเรียนโข่ง <chuckles>
ยินดีค่ะ จริง ๆ จริง ๆ จริง ๆ เราก็ จริง ๆ เราก็อยากจะมาให้ความรู้ คือ คือสิ่งที่เรารู้อะเนาะ เพราะว่าจริง ๆ ก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ใช่ว่าเราเก่งกว่าหรืออะไรกว่า จริง ๆ เรื่องบัญชีเนี่ยมัน มัน มันเปลี่ยนตลอดไง คือที่นอร์เวย์เนี่ยสังเกตดูประเทศพัฒนาเนี่ย คือเขา ระบบภาษีเขาจะไม่ได้นิ่งเลย เขาจะเปลี่ยนทุกปี เขาจะมี อะ เพื่อให้มันทันสมัย ให้มันทันกับวัฒวิวัฒนาการที่มันเปลี่ยนไป
ใช่
โลกที่มันเปลี่ยนไป ใช่ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คือก็คือ
ก็อย่างที่ถามที่คุณจอยบอกว่าเราจะได้ เอ่อ เขาจะหักเราไป สามจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราอาจจะได้คืน
อืม
เอ่อ เราจะได้คืน สามจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ปีถัดไปมันก็จะเปลี่ยนแปลงอีกใช่ไหมคะ?
Rente มันก็จะเปลี่ยนแปลง ก็เหมือน Rente ธนาคาร อะไรเนี่ย Rente på lån อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเปลี่ยนไป มันก็ตาม ตามตลาดเลยอะ ใช่เปล่าตาม
ค่ะ
อืม ตามสถานการณ์
เรียนรู้ไว้ก็ดีมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าปีถัดไปเราก็จะได้ทำเองได้ แต่คือปีนี้เราถือว่า
อืม
โอเค เรามีคนมาช่วยเรา มาให้ความรู้เราก็ดีมาก ๆ ค่ะ
อืม ใช่ใช่ค่ะโอเคก็
ก็ ขอบคุณครูจอย แล้วก็เจอกันในคอร์สนะคะ <chuckles>
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณชูนค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ